เลยนะกระชา เราที่ฟ้องแล้วเราอ่ะ
ฮะ
อ้าวมาถึงเกมต่อไปนะครับเมื่อกี้นะฮะสะบัด Post-it กันไปแล้ว
ครับ
เกมต่อไปนะครับเป็นรอบสุดท้ายของการวิ่งผลัดนะครับ ชื่อว่าวิ่งผลัดอุ้มสาว
โอ้โห นะฮะพี่ม่อนครับพี่ม่อนครีเอทีฟ OIC อยู่ตรงไหนฮะพี่ม่อนครับครีเอทีฟ OIC ฮะ
แบบไหน
อยู่ไหนฮะ
เราจะมีบอกไว้เลยว่าอย่างที่บอกว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์
ครับ
ให้กับแฟนๆนะครับ หรือว่าแฟนคลับนะครับที่มาในงาน 10 ปี OIC เกมวันนี้ได้ร่วมสนุกกันด้วย
นะฮะวิ่งผลัดอุ้มสาวนะครับกติกาก็บอกอยู่แล้วครับว่าคนที่ออกมาวิ่งเนี่ยนะฮะจะต้องอุ้มสาว จะอุ้มด้วยวิธีไหนก็ได้
ครับ
นะฮะถ้าเป็นนิกกี้นิกกี้จะอุ้มวิธีไหนฮะ
อะไรนะครับ
จะอุ้มวิธีไหนครับ
อยากรู้ไหมล่ะครับ
อยากรู้ครับ
สมมติที่เป็นสาว
สมมติเป็นสาว โอ้ย
โอ้โหเป็นไงพี่ยังอยู่ดีนะ
ไอตอนลู่ลงไม่เกรงใจเลยเนาะ
ยังอยู่ดี
ครับ
ยังอยู่ดี
อยากดูดี
โอ้ยผมแล้วไม่อยากพูดเลย
ครับ
เคยไปนอนกับตะพุธทีหนึ่ง
นะฮะ
ไปนอนโรงแรมกับตะพุธ
ที่ไหน
แล้วพอตื่นเช้ามาแอร์มันจะเย็นไง ผมตื่นเช้ามาปุ๊บเอียงขวาโหตะพุธโตเกียวทาวเวอร์ว่ะ แม่
ช่างมันช่างมันนะฮะปีนี้ปีม้าพุธม้า
คือครับ
ครับผมเปิดตัวนักกีฬากันดีกว่านะครับสำหรับรอบสุดท้ายนะครับเราต้องเอาใจช่วยสีชมพูนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้คะแนนตามอยู่นะครับวิ่งผลัดอุ้มสาวครับสีฟ้าประกอบไปด้วยเจมส์คริสและพี่ตั๊กครับผม เชิญเลยครับเชิญ